โอ้
อะไร
นี่ง่ายๆเลยภารกิจง่ายๆเลยภารกิจง่ายๆเลย
ไป
ทำอะไรบ้างครับไหนลองอธิบาย
มีเจอ Ghost Event ก็คือผีแห่ผีล่านั่นแหละ
อ่า
แล้วก็ ค่าสติทุกคนเหลือ 25% ต่ำกว่า 25
อ่า
แล้วก็ถ่ายรูปผีแค่นั้น
มาร์ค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 มานี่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 มองขึ้นไปบนเสาไฟ
เข้าไปเลี้ยวขวาเข้าไปเลี้ยวขวาแล้วก็หันขวา
มาร์คมาร์คเห็นไหม มันไม่มีสายไฟ
นั่นดิพี่ มันมีแต่หม้อแปลง <laughs>
อืมหมู่บ้านนี้ น่าจะฝังไฟใต้ดิน
เข้า
น่าจะเจริญกว่าสิ่งที่เราอยู่
เข้า
เออ
เข้าไปเลี้ยวขวา
เข้าไปแล้วขวา
เลี้ยวขวา
ขวาอยู่ตรงไหนอะ
แล้วก็ เจอคันโยก
ใต้ดินเหรอ
ซ้ายขวาอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เนี่ยได้ละ
อ้าวอยู่ไหนอะ
อยู่ไหน
เปิดไฟละ
อ๋ออยู่ห้องนู้นเหรอ
อยู่โรงรถ
กาลาดอยู่กาลาด
อยู่นี่เปล่าผีอยู่นี่เปล่า
ผีลงรถเหรอ มาร์ค
มันเดินตามอีกแล้วอะ
มาร์คมาร์ค
ไหนพี่
เฮ้ยรถในบ้านร้าง อันนี้ ถึงมันจะเก่าไปหน่อยแต่น่าจะขายได้นะมาร์ค
ขายได้อยู่แล้วพี่
พี่ว่า
โอ้โฮ
พี่ว่าออกง่ายออกง่ายเราตั้งราคาถูกๆออกง่ายแน่นอน
ไอ้เหี้ยพี่
นะ
ภาพโลนี่มันดินน้ำมันชัดๆเลย <laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เออ อะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์ความกลัวหายไปหมดเลยเหี้ยมาไอ้เหี้ย
<laughs> โกเฮ้ยมาร์คมาร์ค
ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ 12
มาร์คมาร์คมาร์คมาดูนี่มาร์คมาดูนี่ มาร์คว่ากี่นิ้ววะ ชื่อว่าประมาณ
โอ้โฮอันนี้น่าจะขายได้แพงนะพี่
โอ้
นี่น่าจะ24นิ้วเปล่า
เราเลิกทำงานล่าผีไหมเรามาเป็น
ถึงไหม เออเฮ้ยเหี้ย
อะ เหี้ย
กูเองกูเองกูเองกูกด
<chuckles> อ๋อ เปิดได้นี่หว่า
ตกใจอะไรกัน ตกใจอะไรกัน
เปล่าเมื่อกี้กะจะยกอยู่ กลัวไฟดูด
<chuckles> ไกะจะยกเขาละบ้านละ อันนี้น่าจะรวยน่าดู
กดเปิดปุ๊บเหี้ย อะไรเนี่ย
เออ
เฮ้ยๆๆตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผีแง้ม
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เข้าไปเลยแล้วกัน
นี่มันด่านที่พี่มิวกรีดดีหว่า
Freezing freezing freezing
เฮ้ย-2 -2ไปๆๆๆห้องนี้ได้ห้องนี้ได้
ไปไหนไปไหน
ออกแล้วออกแล้ว
ทิ้งกล้องไว้ทิ้งกล้องไว้ทิ้งกล้องไว้ผมรอทุกคนอยู่ผมรอ
ทิ้งกูทิ้งกู ทิ้งกู
<chuckles> ไป อะไรอะทิ้งกล้องยังอะทิ้งกล้องยังอะ
อะไร ทิ้งกล้องยัง
ทิ้งกล้องแล้วก็มาดิ
กูเปิดเป้ากูยังไม่รู้ตัวเลยดิไอ้เหี้ยทิ้งกูกันมาเนี่ย ไม่ได้เปิด
ให้ตาย
ไปเอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวเอากล้องไปด้วยอันหนึ่ง
เออเอาละ เอากล้องไปแล้วเอากล้องไปแล้ว
แล้วก็
เมื่อกี้มี freezing freezing freezing
คุยกับ ผีแล้วก็อันนี้ Freezing ใช่ไหม Freezing อีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ freezing
สมุดไปลืมโยนสมุดไว้จี้สัส
โอ้โห
มา
ไอ้เหี้ยลืมโยนสมุดไว้เมื่อกี้
ไม่ เฮ้ยเฮ้ย น้อง น้องกระพริบไฟข้างบนน้องอย่าเปิดผับเร็วๆเราไปจอยตี้จอยตี้จอยตี้
ไปไปๆๆ
เร็วๆเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
ๆเออใช่ๆๆเร็ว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 ๆเอโยเอโย
เฮ้ย yo what's up bro
กดตัวอะไรวะอ๋อ เอโย
ไอ้โย
Yo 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 เอ้ย what's up man เปิดไฟแม่งเลย เอ้ย how old are you? How old are you? Yo.
Can you speak Thai?
Give us a sign.
ชัวร์
Show yourself. Hello. You can talk to us.
Talk to me.
Hello. มันชื่ออะไรนะพี่
เรียกให้เขาดิสมาวะ
อ่า
มันชื่ออะไรวะ
มันชื่ออะไรเหรอ ไม่รู้อ่ะ
ต้องไม่ปิดไฟ
Hello. You can talk to us.
ต่อ
มันชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรนะ โมเร่เหรอ ไม่ใช่ดิ
เฮ้ยใครวะ
<laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงมันชื่ออะไรนะ
มาติน
มาตินอะไรสักอย่างเออ
มาตินแมกนิสัน ไม่ใช่
ไม่ใช่
มาติน
โรเบิร์ตโรเบิร์ตโรเบิร์ต
มาติเนสเหรอ
โรเบิร์ตมาติน
โรเบิร์ต
โรเบิร์ตมาติเนส
โรเบิร์ตมาติเนส
เออ
How old are you?
เฮ้ยน้องมาน้อง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เย็ดแม่
นี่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 
นี่ได้รูปแล้วได้รูปแล้วน้องผอมแห้งน้องผอมแห้ง
ไอ้หน้าเหี้ย คุยกับกูหน่อยดิมึงอ่ะ
อ๋อเข้าเนี่ย
เอาลายเซ็นหน่อยอ่ะ
เอาสี่สี่สี่
เอเวลเท่าไหร่เอเวลเท่าไหร่
สี่สี่สี่
สี่สี่สี่ มี fingerprint ไหมมี fingerprint ไหม
ไม่ได้ UV มา UV ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีส่องแล้วส่องแล้ว
เอ้ยบัลลาบัลลาเอ้ยเอ้ย ไปละเอาหา
อ้า
มีคนแตก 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 มีคนแตกออกมามิก
ไม่เกี่ยว
มิกอยู่ไหนออกมา
กูไม่เกี่ยว
อยู่ไหนออกมาดิ
มึงอะอยู่ไหน
กูอยู่ตรงศพพี่มิวเนี่ย
กูอยู่หน้าบ้าน
ไปทำเหี้ยอะไรตรงนั้น
กูอยู่ที่รถบรรทุกอ่ะ
ไป พี่มิว
ไอ้แต่พี่มิวตายกูก็วิ่งเลย
สักพัก อ่านต่อพี่
มา
โอ้ยล่าอีกแล้ว
กูรอดเว้ยไอ้เหี้ย
EMF พี่ดัง น้องอยู่ชั้นสอง กำลังลงไปแล้ว ถึงข้างล่างแล้ว
เพื่ออะไรพี่ทำเสียงเพื่ออะไร
น้องขึ้นชั้นบน น้องกลับห้องแล้ว
ไม่มีในกล้องไม่มี
น้องง่วงนอน เฮ้ยน้องวิ่งรัวๆเลย
ไอ้มาร์ทอยู่ไหนวะ
เฮ้ยน้องวิ่ง
มาร์ทมึงแอบในห้องน้ำเหรอ
พี่รู้แล้ว
เฮ้ยใจเย็น
น้อง
calm down bro
มาห้องครัวน้องเปิดทุกห้องเลย
น้องอยู่ข้างกู น้องอยู่ข้างกู
อ่ะน้องหายไปแล้ว มาร์ค
ไปแล้วกูไปแล้ว
พี่ว่าน้องเขาน่าจะ
เจอกันทุกคน เจอกันแล้วกันไปละเจอ
เดี๋ยวน้องเขาแค่ต้องการเพื่อนเล่น
เอ้าเฮ้ยกูไม่เห็นตัวเองในกล้อง
เฟซเสร็จหมดละ
มาร์ค
ไปกลับบ้าน
เดี๋ยวเอาวิญญาณกูไปด้วย
เฮ้ย
รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บ
พี่อะไรเอ่ย
โอ้มาถึงแล้วกลับบ้านด้วย
พี่วีจะทำเสียง
พี่อะไรนะ EMF เท่าไหร่นะพี่
EMF 4
สี่เองเหรอไม่นะ เอาไม่ตอบด้วยอ่ะ
เขียนเขียน เขียนเขียน เขียน
เขียน freezing
Demon กูเชื่อว่า demon
freezing แล้วก็ไม่มี ghost orb เหรอ มี ghost orb
มามึงเห็นไหมกูวางสมุดไว้ให้เห็นเลยอ่ะเห็นได้เห็นนะ เขียน
มี ghost orb ไหม
เฮ้ยลองเข้าไปดูอีกทีซิเดี๋ยวพี่เช็คให้ว่า EMF เท่าไหร่
ไม่มีทางหรอก
ไม่เข้ามาแค่หน้าบ้านก็พอ ไม่
Demon Yurei สองตัว มีอะไรบ้างนะ
ถ้าหัวเราสูงเอ้ยสมองเราสูงนะมัด
เชื่อพี่
เพราะฉะนั้น มันคือ demon ด้วยเพราะมึงถามอ่ะมันเล่นมันโผล่มาให้เห็นเลยเว้ยจำไม่ได้หรอ spirit box อ่ะ
มันไม่ตอบอ่ะดิ
เอ้ามันอาจจะตอบด้วยการกระทำไง
ไม่
มึงบอกว่า show yourself ปุ๊บมันโผล่ออกมาเลย
มันก็ต้องตอบอันนี้เอาไว้หา ไม่ตอบก็กลับไม่มี ไป
เดี๋ยว
ไม่
อันนี้มิ
รอพี่ขึ้นชั้นสองก่อน
อีกมาดิ
พี่ว่าน้องน่าจะเหงา น้องลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วน้องก็ไปห้องน้ำ
ใช่ ไอ้หน้าเฮียนี่
เอาเลย
เออจะว่าไปไม่เคยรู้จุดอ่อนของ demon เลยเว้ย
ไปฉายกูอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยอ๋อ
อยู่ชั้นสองก็มีไฟฉายนะ มีไฟ
ถ่ายรูปผีแล้วเหลือ
มีไฟฉายกับ EMF
ชื่ออะไรวะสรุปชื่ออะไรนะ
โรเบิร์ตเมนดิเมนเมนมามาติเนส
มาร์ติเนส
ใช่ว่าใช่โรเบิร์ตปะวะ
เปิด
โรเบิร์ตสายควันไป
มาคุยกับน้องหน่อย
พี่หยดผมกลัวแล้วผมจะไม่เข้าบ้านอีกเลย
มาด้วยกัน
เข้าดิ
พี่รออยู่ชั้นสอง
อีกมาถือให้หน่อย เออมามา
พี่นอนรออยู่นะ เอาน้องมาแล้วน้องวิ่งมาแล้ว
พี่ EMF ดังพี่ไปดูดิ
แค่สองเอง
พี่ สองเอง อ๋อใครเหยียบหลังอ๋อปวดหลังโอ้
ขอโทษพี่
กูไม่เห็นศพพี่มิวอ่ะ
ฮัลโหล โรเบิร์ตมาร์ติเนส you can talk to us. Hello, how old are you?
เสร็จแล้ววิ่งมานี่นะ
How old are you?
ว่ากูโยนกางเขนไว้นี่นะ
How old are you?
เสียงอะไรวะ น้องตอบ
โอเค
น้องตอบ
เชื่อกูไหมล่ะไม่เชื่อกูไอ้ควายมันลนหาที่ตายหน้าเหี้ย
เอาถ้าเกิดมันไม่ใช่ล่ะ
ไอ้เหี้ย
เออก็เพราะเมื่อกี้เนี่ยที่มันล่าเพราะว่าค่าสมองเราตาม
อ่ะ ไม่ตามมึงดูค่าสมองกูไอ้เหี้ยออกจะสูง
มึงกินยา
กินยา
นะ
มันคือ demon ไอ้หน้าเหี้ย
อ้าวหวัดดีโรเบิร์ต เราเป็นผีตัวใหม่ ยินดีที่ได้รู้จักนะ
โรเบิร์ตแกบ้า ไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ดู
มีอะไรบ้างนะ
ดู ดูดู
มี freezing กับอะไรนะ fingerprint แล้วก็ spirit box เหรอ
ไม่ อ่า Ghost Writing พี่
เอ้าเชี่ยใส่ไม่ทัน
ยังไม่ไปยังไม่ไป
แป๊บนึงมีอะไรบ้างนะ
พี่อยู่ไหนตอนนี้พี่อยู่ไหน
Ghost Writing กับ freezing ใช่ไหม
Ghost Writing Freezing แล้วก็ Spirit Box
โอเค โอเค เอาวิญญาณ
ตอนนี้พี่อยู่ไหน
อยู่ตรงปุ่มกด
พี่
กดนะ
ลองออกไปข้างนอกรถดิผมอยากลองปิดประตูอะ
ก็ออกไปสิ
พี่อะพี่ต้องออกไป ออกยังออกยัง
ไม่ พี่มานั่งข้างเขา พี่มานั่งข้างเจมส์ละ
หลอกกูไปตายควายหุบปากไปเหี้ย